ใส่เอวเยอะๆจะได้รางวัล ใส่เอวหลุดเลยอ่ะ
ตำราทำกับข้าวต้องมากมายกลัวแต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า ที่กินกินคนเดียวมันก็เหงาเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าอยากให้เธอน่ะรีบมา จะชูชาบีดูบีดูรับทำไข่เจียวไว้ตอนรับแกงก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอรอแต่เธอให้รีบมากินกับเธอจะดีกว่า
อ่านักเรียนตบมือช่วยได้นะคะ
เอาไผ ฟังเปิดห้องน้ำยามใดใจเอ้ยใจเป็นกังวลเป็นเขาฟังนั้นอยู่กับมันสัญญาจะซอยจะน้องหาอยู่ให้มือนั้นแล้วโดน หรือไอห้องสาวไม่ในกรุงอยู่สูงคือมันยามที่ลืมกันแล้วหัวใจแป๋วยังมองหายบ่ได้บ่ตกปะให้ใจไปมองหายวันไหว คอยคอยอ้ายคืนเองใจ คอยทางใจบ่มีวันพอดมา
อ่ะสู้ๆตบมือหน่อยจ้า โอ้ยเอวดีมากเลยเอาให้เอวหลุดเลยลูก
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่ สบตากับเธอทุกครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้
ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ
โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ โรงเรียนวิชากรได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียน โรงเรียนแกนนำ อนุบาลแบบสาธิตนะคะตามหลักสูตรของหม่อมดุษฎีบริพัตร ซึ่งจะส่งเสริมการเรียนรู้ให้นักเรียนมีความ คิดริเริ่มสร้างสรรค์มีอิสระในการเรียนรู้นะคะ วันนี้ นักเรียนที่เป็นบุตรหลานของท่านได้ประสบความสำเร็จในระดับต้นๆก็คือจบหลักสูตรปฐมวัยนะคะจบชั้นอนุบาลซึ่งถามว่าจริงๆแล้วจบหลักสูตรอะไรหรือยังก็ยังไม่จบนะคะแต่เป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองที่ เมื่อเรามีลูกหลานเนาะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่มีลูกเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเตรียมการตั้งแต่ลูกเกิดว่าลูกจะเรียนที่ไหนดี โรงเรียนไหนดีที่สุดสำหรับลูกเรานะคะเมื่อเลือกโรงเรียนแล้วก็ยังหมั่นติดตามดูตลอดว่า โรงเรียนจัดหลักสูตรอย่างไรสอนลูกเราดีไหม หรือลูกเรามีพัฒนาการที่น่าจะเป็นไปตามวัยไหมนะคะสำหรับ ปีนี้หรือหลักสูตรที่โรงเรียนวิชากรได้จัดอยู่ในขณะนี้ และหลักสูตรปฐมวัยที่แท้จริงนะคะเราไม่ได้เน้นว่าเด็กจะต้องอ่านคล่องเขียนคล่องเพียงแต่มีทักษะในการ อ่านสะกดคำบ้างนะคะในส่วนสำคัญก็คือการเตรียมความพร้อมเพราะถ้านักเรียนมีความพร้อมตามวัย นะคะเขาก็จะเกิดมีวุฒิภาวะ เป็นไปตามวัยที่พร้อมที่จะเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขามีทักษะสังคมในการเข้ากับเพื่อนได้ดีเข้ากับครูได้ดี มีสุนทรียะอารมณ์แจ่มใส นะคะนั่นก็คือสมองเขาเปิดโล่งพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปเรียนในชั้นประถมศึกษา สำหรับชั้น
ต่อไปเราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับพิธีการมอบวุฒิบัตรนะครับโดยท่านผู้อำนวยการจุฑาภักดิ์มีฉลาดนะครับ